พบกับลุงน้อยรักสุขภาพเช่นเคยนะครับ ลุงน้อยรักสุขภาพก็จะนำเสนอเมนูอาหารที่ลุงน้อยทานมื้อเดียวนะครับ ขณะเดียวกันก็ที่สวนสุขภาพแห่งนี้เราก็มาเดินออกแดดแล้วก็รับวิตามินดีไปด้วย เป็นการนำเสนอภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอสั้นๆ เป็นภาพอาหารของวันนี้ ที่ลุงน้อยทานมื้อเดียวนะครับ ก็คือลุงน้อยทานเขาเรียกว่า One Meal A Day หรือว่า อาหารหนึ่งมื้อต่อวัน ก็มีให้ ครบทุกสารอาหารนะครับ ยกเว้นข้าวแป้งและน้ำตาลลุงน้อยไม่ทาน เป็นอาหารคีโตหรือว่ากลุ่มที่ไม่ทานแป้งเลย ข้าวแป้งและน้ำตาล No Carb หรือว่า Low Carb ถ้า Low Carb ก็คือ อาจจะทานนิดหน่อย ที่มันติดมาในรูป น้ำตาลหรือว่าแป้งที่อยู่ในรูปของผักแล้วก็ผลไม้ ตอนนี้เราก็เดินรับแดดไปด้วย ขณะเดียวกันในวิดีโอ แต่ละชุดที่ลุงน้อยนำเสนอมาเนี่ยก็จะสลับ นะแทรกภาพ ของอาหาร หรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆการ จัดเตรียมอาหาร นะครับ โดยเฉพาะคลิปนี้ก็จะมีการ เกี่ยวกับ การเตรียมเรื่องผักนิดหน่อย แล้วก็มีผลไม้ วันนี้ก็จะเป็น กลุ่มไขมันดีก็คืออะโวคาโด แล้วก็จะมีปลาแซลมอนมั้ง มันมีหัวปลาแซลมอนเอามาต้ม อ่า แล้วก็มีพวกผัก นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราไม่เน้นผัก ไม่เน้น ไม่เน้นแป้งและน้ำตาลเลย งด ลุงน้อย งดแป้งและน้ำตาลไม่ทานข้าว นะครับ ทานอาหารมื้อเดียว One meal a day นะครับ สำหรับอาหารที่ เราทานมื้อเดียวก็จะเน้นไขมันเป็นหลัก นะครับ เป็นไขมันดีนะครับ ซึ่งก็มี ตั้งแต่น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก อะโวคาโดนะ เป็นผลไม้หลัก มันจากสัตว์ มันหมูมันสัตว์นะครับ เป็นไขมันดี แต่ลุงน้อยจะจะชอบน้ำ ไขมันดีจาก เนื้อมะพร้าวนะครับ มีกากใยหรือว่ามีไฟเบอร์เนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็ ทำให้ไม่ท้องผูก ถั่วลิสง ซึ่งก็มีโปรตีนด้วย มีกากใย มีไฟเบอร์ด้วยเนี่ย แต่ถั่วฝักยาวพื้นบ้านเราก็มีนะครับ ถั่วลันเตา กลุ่มนี้ก็จะมีพวกโปรตีน มีกากใยเยอะหน่อย นะตรงจุดนี้ก็จะมีแสงแดด นะ เป็นสะพานข้าม หนองน้ำ คือหนองน้ำตรงนี้มันวนรอบ วนรอบ รอบสวนเลยนะครับ ก็จะมีสะพาน อยู่อยู่สองช่วง นะทางลงเป็นระเบียงมาชมน้ำ ระเบียงริมน้ำ เดินลงไปละ ด้านโน้นก็จะเป็นสะพาน ข้ามอีกจุดหนึ่งตรงหน้าทางเข้านะฮะทางเข้าจะอยู่ด้านขวา โน้นทางเข้า ครับก็ ชมโดยรอบ ตัดสลับกับ เมนู อาหารเป็นภาพ แล้วก็คลิปสั้นๆ อาหารที่ลุงน้อยทาน ในแต่ละวัน ซึ่งลุงน้อยก็จะทาน มื้อเดียวนะกินมื้อเดียว วันนี้น่าจะเป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วมั้งครับ ทานอาหารมื้อเดียวมาได้ เจ็ดสิบ กว่าวันละ ผ่านการอดอาหาร สองวัน สามวัน แล้วก็ ห้าวัน มาแล้ว อย่างละหนึ่ง นะครับ อดอาหาร ห้าวันก็เพิ่งอดมาได้สัก เกือบสัปดาห์ละ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชั่วโมง ในช่วงระหว่างอดอาหารก็ ไม่กินอาหารอย่างอื่นยกเว้นแค่ น้ำเปล่ากับ กาแฟดำ น้ำน้ำเปล่ากับกาแฟดำ แล้วก็เกลือ นะ เกลือสมุทร แล้วก็สองวันสุดท้ายลุงน้อยก็ได้ เกลือชมพูมา แต่ก็ ทานแค่ รู้สึกจะแค่ ช้อนสองช้อนมั้งสองช้อนชา ผสมน้ำประมาณสัก ประมาณสักลิตรหนึ่งนะ สองช้อนสองช้อนชาประมาณผสมน้ำประมาณลิตรหนึ่ง ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตามรับชม ลุงน้อยรักสุขภาพ ก็เป็น playlist หนึ่งใน YouTube Channel ของลุงน้อยนะครับ YouTube Channel ของลุงน้อย Smart Farmer Online ในชุดนี้เป็น playlist ที่เกี่ยวกับลุงน้อยรักสุขภาพ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ